ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันเป็นวัน ที่หนึ่งพฤษภาครับ เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่หนึ่งพฤษภาคม สองห้าหกสี่นาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พบกับทองจันทร์ คือเก่านะครับเนาะในวันหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ต้อง อืม <laughs> บ่เบิดดอกน้ำบ่ออก สิพาเบิ่งสวนเบิ่งผักหน้าบ้านเนาะครับเนาะ เบี้ยบักพริก เบี้ยอีตู กำลังเกิดครับผม แตกขึ้นงามแล้ว จะได้ปลูกแล้วครับจะได้ขยายพันธุ์ออก อีกประมาณสองอาทิตย์ก็คือสิพอปลูก แมงลักแมงลัก นะครับเด้อ พาเบิ่งสวนหน้าบ้านเนาะครับเนาะ ที่ทองจันทร์ปลูกไว้ นี่ก็เป็นผักบัวครับผม ปลูกไว้กินเอง ปลูกเองกินเอง ทุกสิ่งทุกอย่างครับอยู่ในบ้าน หน้าบ้านหลังบ้านนี่ ปลูกเองกินเองแบ่งปัน บ้านข้างเคียงคนข้างเคียงกินนำเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าสิปลูกกินแต่ผู้เดียว เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนๆ ข้างบ้านข้างเรือน เพื่อนร่วมโลกเนาะครับ แบ่งปันเบิดทุกคนครับผมผู้ใดบ่มีมาเก็บก็ได้ครับผม ผู้ใดบ่มีกินมีอยากนะครับเป็นหอมสิงไคเป็นผักบัว ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้าบ่มีก็ มาเก็บไปกินก็ได้ครับผม ผักหอมก็หลายครับ ผักหอมใหญ่ ผักหอมใหญ่ ลวกกินกับแจ่ว กับป่น แซ่บครับ ผักปลอดสารพิษ กินก็ม่วนบ่ได้คะนึงครึงเครื่อง บ่ได้เครื่องว่าเออมี สารพิษตกค้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเนาะ เบิดทุกอย่างในสวนทองจันทร์นี่ปลอดสารเบิดครับผมบ่มียาฆ่าแมลง บ่มี มีแต่ชีวภาพเนาะครับเนาะ สวนหน้าบ้านหลังบ้านทองจันทร์บ่มีสารพิษตกค้าง ครับ ถ้าเราเฮ็ด เราก็ได้กินเนาะครับ ถ้าเราบ่เฮ็ดเราก็ได้แต่ซื้อ ซื้อ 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 ถ้าเราเฮ็ดไว้ปลูกไว้เราก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อย่างเข้าหน้าบ้าน เก็บเอาเบิดซุหอมเลยครับ ใส่ลาบใส่ป่น ผักแจ่วก็พร้อมอยู่หน้าบ้านหม้องเดียวกันเบิดซุอย่างครับ ดีหรือบ่ดีน้อเพื่อนเพื่อนเอ้ย ปลูกกินแบบนี้ดีหรือบ่ดี คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อเพื่อนๆทุกคน แล้วแต่ แล้วแต่สิเฮ็ด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ เว้นระยะห่างกัน ใส่แมส หม้องใดคนหลายก็อย่าไปเด้อเพื่อนๆเอ้ย ไปก็ต้องใส่แมสอยู่ห่างๆเขาคันอยากไป เราต้องป้องกันเจ้าของแล้วก็ป้องกันเพื่อนๆนำกัน ป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่นด้วยครับนะ ช่วงนี้โรคกำลังมาแฮงครับผม อืมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนระวังเอาเองเนาะครับเนาะ รักษาตนเอง แล้วก็รักษาผู้อื่นนำ ถ้าจะออกจากบ้านต้องใส่แมสนะครับเนาะ เว้นระยะห่าง กินร้อนช้อนกูนะนะครับ หม้องใดคนหลายๆ มาหลายๆ เราบ่รู้ว่าเขามาแต่ไสแต่ไสก็ระวังเอา บ่ต้องไป <laughs> ถ้าไปก็ต้องใส่แมสครับ ป้องกันเจ้าของนำ เพราะว่าโรคมันบ่ได้บินมาคือแมงไม้เด้อครับ เป็นโตบินมาคือแมงไม้มันก็พอสิได้ป้องกันได้อยู่เดะ มันมาจั่งใดมาจากทางน้ำลายทางอากาศหรือจั่งใดผมก็บ่รู้เนาะ ติดต่อกันทางใดทางลมหายใจหรือทางน้ำมูกน้ำลาย โรคก็ได้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะครับ ขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคนให้ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกๆคน ทั่วประเทศแล้วครับ ให้หายเร็วๆ เพื่อสถานการณ์มันจะได้กลับคืนมาคือเก่าเนาะครับเนาะ หากินหาอยากทำการทำงานก็จะได้เฮ็ดสะดวกสบาย ซุมื้อนี้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ยากครับผม
แซ่บ อันนี้ก็ต้องแซ่บ อาจสิหากินได้
เพราะว่าไปไสมาไสก็ต้องใส่แมสครับ ใส่เจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือ
ตา
มันก็ยากแหน่จักหน่อยไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับผม
ตา หมูเราก็ไม่โดนโควิด
เออ ปูไม่โดนโควิดหรอปู <laughs> เกษตรหน่อย เกษตรหน่อยอยากเว้านำนะครับ ก็ฝากซ้ำนี่แหละครับผม ป้องกันเจ้าของเด้อเพื่อนๆ ฝากนะครับเนาะ นี่ก็ข้างครัวเนาะครับเนาะ หน้าครัวติดทาง หอมผักบัวก็มี มีสุยางครับผม คือย่างเขาหน้าบ้านนี่คันสิตำแจ่วได้หอมได้บักพริก ได้ผักครับ พร้อมกันเลยครับบ่ได้ไปหม้องอื่นบ่ได้ไปหลายหม้อง
บาท
เอาไปให้แม่มันติล่ะ
บาท บาท ปู ปู
บรรจง เอาพอได้รับดอกโทษครับนะ
ตายอยู่
มันที่แล้วไปแล้วก็เนาะหลับ
ครับบักพริก
โทรมาก็หลับโลด
พริกเนาะครับเนาะ เพิ่นที่แรกเพิ่นก็ย้องเขาแล้วครับ นี่เพิ่นกำลังยืดออกเนาะครับเนาะ ยอดเพิ่น พริกปลอดสารครับผม ก็มันสิเป็นแนวนี้ ก็มีก็โทรเฟซติล่ะ โทรไลน์ครับบักพริกหน้าบ้านเนาะ
เบิ่งกดอันนั้น อันนี้เสียงไหวบ่นะ มึงมีเบอร์เพิ่นอยู่บ่
บ่ นี่ครับบักพริกกำลังยืดออกเนาะ กำลังใบเศร้างิกเศร้างอ คือว่าเราบ่ได้ใส่สารพิษเนาะครับ มันก็ ทนละแหน่จั่งใดก็ช่างมันก็ได้กินคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่ลำต้นเพิ่น
โอ้วันนี้ปัญญาบอกว่า
ครับ หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านหลังบ้านมีครบทุกอย่างนะครับ ข้างนี้ก็ผักหอมครับผักหอมใหญ่ ลวก ลวกกินกับแจ่ว แซ่บครับ ลวกแจ่วป่น สวนอินทรีย์ปลอดสารเนาะครับนี่เนาะ สวนอินทรีย์ปลอดสาร ข้างในก็มีเบิดครับผม ก็ทองจันทร์ก็บ่มีหม่อง ถ่ายครับก็ถ่ายตั้งแต่หอมแต่ผักนี่แหละครับให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ เพื่อ เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกคน ได้เฮ็ดได้ทำเนาะครับเนาะ ปลูกไว้กระถางสองกระถางก็พอได้กินเจ้าของครับ ถ้าเราบ่อยากเฮ็ดหลาย เราก็เฮ็ดอย่างละสองถางสามถาง เห็นว่าคลิปนี้ ดีมีสาระก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ทองจันทร์นำแหน่เด้อ วันนี้ก็ พามาเบิ่งสวนข้างบ้านคือเก่าล่ะครับผม พาเบิ่งบักพริก บักเขือ นะครับเนาะ บ่มีหยังหลาย ถ้าเราปลูกไว้เราก็ได้กินครับเพื่อนๆ นี่ครับ เพิ่นกำลังใบกำลังยืดออกเนาะ รอบแรกเพิ่นก็เหลืองก็ใบโลนเบิดเพิ่นกำลังแตกออกใหม่มีมีดอกพร้อมครับเพื่อนๆมีดอกพร้อมถึงว่ามันสิบ่งาม แต่มันก็เป็นหน่วยให้กินอยู่เราก็กินแบบสบายใจ บ่มีสารตกค้างคือในตลาดเนาะครับเนาะคือของในตลาดเราซื้อมา ของในตลาดเราซื้อมานี่มันสิมียาหมกมาเลยครับ ตำแจ่วตำหยังก็บ่แซ่บดอกขิว ขิวยา ครับ หลังจากเพิ่นฟื้นมาก็เป็นดอก มาขึ้นมาเลยครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างๆเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นด้านข้างทิศตะวันออกเนาะครับเนาะด้านข้างครัวทิศตะวันออก ข้างทางนี่ผมก็มีหอมสิงไคเนาะครับเนาะ หอมสิงไค ปลูกไว้กินเองครับผม บ่ได้เลาะหาบ่ได้ไปขอผู้ใด แล้วก็บ่ได้ซื้อนำครับผม ไม่ได้ซื้อด้วยครับ เอาของเจ้าของทั้งเบิดเลย นะครับ ข้างในก็เป็นผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศ มะละกอนะครับเนาะผลมะละกอ ต้นมะฮุ่งก็สิได้ เอาออกแล้วครับผมเพราะว่า สิได้เฮ็ดห้องน้ำใหม่เฮ็ดห้องน้ำคนพิการของผมส่วนโตเลยเนาะครับเนาะ ผมบ่อยากเข้าร่วม สิเป็น ก็เป็นผัก คะน้าเม็กซิโกเนาะครับเนาะผักอิหยังล่ะเขาเอิ้น ยอดยอดเพิ่นงามงามครับเพื่อนๆเด็ดดูให้แต่แตกเนาะครับ ก็เป็นกฐินครับ เอาตัดต้นมันไว้บ่ให้มันขึ้นสูง มันจังกินง่ายเนาะครับเนาะเวลาเด็ดยอดเด็ดหน่วยเพิ่น มันก็กินง่ายกว่ากันคันมันบ่สูง คะน้าเม็กซิโกหรือผักไชยาเนาะครับ ปลูกไว้ ไชยา นี่แต่ ปลอดสารครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นต้นพริกครับผม เพิ่นก็เป็นหน่วยตลอดนะครับเพื่อนๆ ต้นพริก ต้นเดียวอยู่ข้างเรือนเนาะครับเนาะ ข้างครัว เพิ่นก็เป็นหน่วยตลอด เราก็ได้เก็บกินเนาะครับเนาะ บ่ได้ซื้อได้หา ก็ถือว่า ดีครับเฮ็ดแนวนี้ดี ดีมากๆเลย เราก็สิได้ซื้อตั้งแต่แนวเราเฮ็ดบ่ได้คือกับข้าวเนาะครับเนาะเป็นวัตถุดิบที่มาเฮ็ดกับข้าว เราจั่งได้ซื้อเป็นเนื้อเป็นปลาทูเป็นทุกสิ่งทุกอย่างล่ะครับเราที่เราได้ซื้อแต่ว่าม่วนผักม่วนหอม ม่วนบักพริก บ่ได้ซื้อครับผม นี่ก็เป็นผักเสี้ยน ต้นเดียวกำลังเป็นดอก ครับผักเสี้ยน เอาในเอาแนวเพิ่นไว้หว่านอีกคือเก่า เก็บแนวไว้เนาะครับ เฮ็ดแนวไว้ท่าหว่านให้เป็นพันธุ์ไปเรื่อยๆมันจั่งสิบ่สูญพันธุ์เนาะครับเนาะ ผักเสี้ยนมีมาแต่โบราณพู้นเดะนี่ คนสมัยใหม่ลางคนเพิ่นก็สิบ่รู้เนาะครับ นี่ก็เป็นดอกซ้อนครับ ดอกซ้อนหรือดอกมะลิ โบราณคือกันตัวนี้ตั้งแต่มีมาแต่โบราณ ดอกมะลิ
ไลฟ์สดบ่
แม่น <laughs> ดอกซ้อนนะครับเนาะเอามาปลูกไว้เพิ่นก็แตกแหนงแตกกอออกไง เพิ่นกำลังสิออกช่อดอกครับผม ข้างกันเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
อ่าชมไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ หอมตะไคร้อยู่หน้าบ้านก็มีครับ
จ้า มื้อนี้บ่ทันเปิดอยู่
ตะไคร้ตะไคร้ หอมสิงไข่เนาะครับเนาะ
ใส่แมส
นี่ก็เป็นบะเขียบครับผม หรือน้อยนานะครับปลูกไว้หน้าบ้าน ก็เป็นหน่วยแหละครับผม มีเบิดครับ ข้างในก็มีต้นพริกครับแต่ว่าผมเข้าไปบ่ฮอด ก็เลย เอาให้เพื่อนๆเบิ่งไกลๆบ่ได้
จ้าจ้า
นะครับเนาะ
จ้ามื้อเช้าหนูบ่ทันเปิดจ้ะโทรศัพท์อยู่นำลูกชายจ้ะแม่ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ จ้าแม่
นี่ก็เป็นดอกอัญชันครับผม เป็นผักแก้วอีกชนิดหนึ่งคือกัน
จ้าจั่งค่อยสิมาหากันได้แม่นบ่จ้ะ
อยู่หน้า หน้าบ้านเนาะ
จ้ะ แม่นอยู่เพิ่นเพิ่นบอกหนูแล้วจ้ะ
สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
แต่ว่าหนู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 คิดว่า
ขอให้เพื่อนๆทุกคนผ่านกฎ
น่าจะได้
YouTube ทุกคนทุกท่าน
เพื่อเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังพวกเพิ่นว่าเพิ่นก็มาในทางไกลเพิ่นก็
ขอให้ เพื่อนๆของทองจันทร์ผ่านกฎทุกคนนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนให้ปลอดจากโควิด ปลอดภัย นะครับเนาะผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม